เราครับเพื่อนๆวันนี้ทีมงานช่างพารู้กลับมาอีกครั้งนะครับ กลับมาตัวนี้ก็เอาคลิปใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้ชมกัน ครับคลิปนี้ก็คือการยิงโครงข้าวของไม้ฝาบังใบนะครับ เป็น ที่ติด ติดกับไปเป็นพวกลายวงกบไม้เป็นวงกลมนะครับ นะครับวงกบไม้วงกลมพวกนี้ก็สามารถใครที่สนใจก็ไปสั่งทำได้นะครับ จากร้านที่เขาทำไม้ทำวงกบ จะเอาเป็นรูปวงกลมรูปสี่เหลี่ยมรูปหัวใจ รูปลักษณ์แบบไหนได้หมดนะครับ แล้วแต่เราจะสั่งตามความต้องการ จะครึ่งวงกลมก็มีนะครับ แล้วโครงข้าวของเราก็จะเป็นเหล็กกล่อง นิ้วครึ่งคูณสามนะครับเพื่อนเหล็กกัมมะไน ความหนา หนึ่งจุดสอง มิล เราต้องการยิงแผ่นบังใบเป็นลายตั้งนะครับแล้วก็จะนอนซอยนอนนะครับ จะซอยแนวนอนก็ระยะห่างอยู่ที่ห้าสิบ ห้าสิบ บางคนจะเอาถี่กว่านี้ก็ได้นะครับซอยสี่สิบต่อช่องก็ได้ แล้วก็จะมีประตูอยู่สองบานนะครับตรงนี้ ที่เราเข้ามุมไป มันจะมีบูทใจอยู่ด้านซ้ายเปิด โครงข้าวแบบนี้ลูกค้าเขาต้องการกุทั้งภายนอกและภายในนะครับก็คือ แปะแผ่นทั้งภายนอกภายใน แล้วก็จะต้องทำโครงให้โครงสร้างมันเท่ากันเราใช้เป็นเหล็กนิ้วครึ่งคูณสามหมดทุกทุกทุกต้นเลยนะครับ เราจะไม่ซอยเหล็กที่เล็กกว่านี้ จากโครงข้าวที่เราทำกันเสร็จ ขณะนี้เรากำลังติดตั้งวงกบครับแล้วก็จะมีการซอยช่องขึ้นไปอีก เหล็กที่อยู่ถ้าเรายิงแผ่นแนวตั้งจะซอยเหล็กแนวนอน ถ้าเรายิงแผ่นแนวนอนเราจะซอยเหล็กแนวตั้ง นะครับมันจะ สลับกันไป นะครับสักพักเราก็จะเริ่มยิงแผ่นแล้ว นี่ครับแผ่นที่เรายิง ก็ได้ยิงกันมา ครึ่งวันแล้วนะครับ การตัดแผ่นก็จะมีฝุ่นอยู่บ้างนะครับเพื่อนต้องควรจะใส่หน้ากาก ป้องกัน การยิงแผ่นนี้ ทางเราใช้เป็นแม็กลมนะครับแม็กลมตัวใหญ่ ที่ใช้กับยิงตะปู ประมาณนิ้วครึ่งนะครับหรือนิ้วสองนี่ก็ได้ครับ วงกบไม้ก็จะเป็นอย่างนี้ติดกระจกเปิดได้ครึ่งหนึ่ง นะครับนี่คือแผ่นบังใบนะครับเพื่อน แผ่นไม้ฝาบังใบชนิดบังใบความยาวอยู่สามเมตร ราคานี้ตกแผ่นอยู่สองร้อยสิบบาทนะครับที่จังหวัดสระแก้วครับแต่ว่าที่จังหวัดอื่น ผมไม่รู้ว่าราคาจะอยู่ประมาณเท่าไหร่แต่คิดว่าไม่ไม่ต่างกันไกลแล้วครับ เนี่ยการกูแผ่น เรากูแผ่นอย่างนี้ยิงแผ่นได้แล้ว ต่อไปก็มีการเก็บสีปูแล้วก็อาจจะมีการทำสีนะครับ อาจจะทำเป็นสีโอ๊กสีแดง สีอะไรก็ได้ก็ค่อยว่ากันทีหลังครับ เนี่ยโครงข้าวที่เราทำก็ เราใช้แม็กตัวนี้นะครับ นะครับการยิงก็เราก็จับเลเซอร์ให้ตรงแล้วก็ยิงตรงแผ่นหนึ่งเราก็ไล่ยิงไปประมาณสักสี่ห้าแผ่นแล้วก็เช็คเลเซอร์หนึ่งเพื่อไม่ให้ ความตรงเอียงซ้ายเอียงขวาครับ ตรงนี้ก็เป็นประตูนะครับ แผ่นจะถูกตัดชิดกับผนังด้านบนนะ นี่ครับวงกบแล้วก็จะตัดเว้นนิดนึง เผื่อเผื่อมีการเซาะร่อง หรือแต่ง หรือบางทีก็อาจจะมีการโป๊เราก็แล้วแต่ช่างสีนะครับเราต้องค่อยดูอีกทีหนึ่ง ก็เอานี่ครับโครงข้าวก็จะอยู่ประมาณนี้เพื่อน อันนี้ยิงกุภายในแล้วนะครับ กุภายในเหมือนกุเหมือนกันกับภายนอก ใช้แม็กยิงเหมือนกัน แต่ใครที่ไม่มีแม็กใช้ตะปูก็ได้ ใช้เกลียวปล่อยก็ได้ครับ ใช้เกลียวปล่อยขันก็ก็ได้เหมือนกันนะครับ เกลียวเกลียวปล่อยขันไอ้ที่เป็นหัวหัวสว่านนะขันเข้าได้เลย เอาครับนี่ยิงก็จะอยู่ประมาณนี้ครับวันนี้พอแค่นี้ครับยิงยิงกันแค่นี้ก่อน พรุ่งนี้ก็จะมาต่ออีกนิดนึง นี่ครับก็จะได้ช่องแบบนี้ เอาครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนสวัสดีครับ